คุณผู้ชมครับ ลูกร่ำไห้ไปค้นห้องแม่เจอความลับที่ซ่อนเอาไว้ก่อนป่วยเสียชีวิตนะครับ ญาติของผู้เสียชีวิตรายหนึ่งครับเขาได้เล่าเรื่องราวพร้อมกับมีภาพที่บีบหัวใจนะครับแต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักโดยเล่าว่าคุณยายอนงนะครับอายุหกสิบสามปีแกป่วยเป็นโรคตับครับแต่ก็ไม่ยอมรักษาตัวเองเพราะว่าจะเก็บเงินเอาไว้ให้ลูกหลานนะฮะโดยคุณยายนั้นมีลูกสาวอยู่สองคนหนึ่งในนั้นก็คือคุณสุนิสาอายุสามสิบห้าปีนะครับแกก็เล่าทั้งน้ำตาว่าตนอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู แม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งลูกๆก็เข้าไปดูแลจนวาระสุดท้ายของชีวิตซึ่งแม่ได้จากไปในวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา ต่อมาลูกๆก็นำศพแม่กลับมาทำพิธี และก็ยอมรับว่าเงินที่จะนำมาทำพิธีนั้นแทบจะไม่เหลือแล้วแต่จังหวะที่ลูกไปเก็บเสื้อผ้าของแม่เพื่อเตรียมมาทำพิธีสวดมนต์ตามความเชื่อก็ไปเจอผ้าคลุมอะไรบางอย่างเอาไว้นะครับก็เปิดดูปรากฏว่าเป็นกระปุกออมสินจำนวนสามสิบกระปุก และเมื่อนำแกะดูก็มีทั้งเหรียญบาทเหรียญห้าแล้วก็เหรียญสิบจำนวนมากโดยมากก็จะเป็นเหรียญนะครับโดยลูกสาวก็บอกว่าแม่เป็นคนที่ชอบหยอดกระปุกออมสินอยู่เป็นประจำแต่แม่ไม่เคยบอกใครเลยว่านำกระปุกที่เก็บเนี่ยเอาเก็บไว้ตรงไหนเพราะว่าเมื่อหยอดไว้แล้วแม่ก็จะใช้ผ้าเนี่ยคลุมปิดเอาไว้จนกระทั่งลูกๆเนี่ยมาเจอเมื่อแกะออกมานับเหรียญทั้งหมดเนี่ยนับรวมๆกันก็ได้กว่า หนึ่งแสน บาททีเดียวจึงนำเงินมาใช้ในการจัดพิธีศพของแม่สุดท้ายก็อยากจะบอกแม่ว่าหนูไม่มีอะไรจะพูดนอกจากบอกแม่ว่าหนูรักแม่มาก